ตัดแต่งกิ่งใช่ไหม ตัดแต่งกิ่งอะไรเรียบร้อย แล้วสุมโคนเราทำละ ส่วนใหญ่วังเหนือนี่โอเคทำมาหมดละ และที่จะเสริมให้ก็คือระบบน้ำซึม น้ำซึมก็เอาขวดที่มันเป็นน้ำเลยก็ได้เนาะจะได้เห็นชัดดี ระบบน้ำซึมเนี่ยคราวนี้ ในสถานการณ์ที่น้ำมันมีอยู่แล้วนี่เขาเรียกว่าเราก็วัดคืบเล็กนี่นะ คืบเล็กเนี่ย ถ้าคืบใหญ่มันกว้างไปเนาะเอาคืบเล็กนี่แหละ ก็เจาะสี่ด้าน ข้างด้านละสองน้องวัดกันนี้นะหนึ่ง คืบประมาณนี้ หนึ่งสอง บนล่างบนล่าง บนล่างบนล่างให้ครบสี่ด้านก็พอ
ใช้เข็มในการเจาะ
ใช้เข็มอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเข็มกับขวดเอาง่ายๆเข็มกับขวดเจาะแล้วก็ น้ำก็จะพุ่งออก ก็เห็นอยู่ไม่เป็นไร ให้มันครบสี่ด้าน ครบสี่ด้าน เดี๋ยวก็เอาไปฝังแค่นั้นแหละง่าย ครบสี่ด้าน อันนี้หลักการของอันนี้เขาเรียกระบบน้ำซึมเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวจะอธิบายข้อดีมัน ข้อดีมันก็คือเรามีน้ำต้นทุนอยู่ประมาณนี้ ไอ้น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำที่ซึมออกไปหลังจากที่เราไม่มีน้ำเติม ระบบน้ำเนี่ยมันก็จะระเหยขึ้นกลายเป็นไอ หลังจากเป็นไอมันก็เป็นหยดน้ำตกลงมาแล้วก็มันดูดออกด้านข้าง มันก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าระบบหมุนเวียนด้วย แต่ถ้าเราเติมไปนะระบบเราเติมไปนี้มันก็จะซึมออกตามต้นทุนก็ยังอยู่ ให้ครั้งเดียว น้ำต้นทุนก็ยังอยู่หลักเป็นอย่างนี้ และข้อดีของน้ำเวลาเราไปใส่ไว้ในดินเนี่ย มันเหมือนระบบน้ำรถ น้ำก็ใช้ระบบรถใช่ไหมรถที่มีไอ้น้ำมันจะคลายความร้อนลงไปในดิน ดินเรามันร้อน กลางวันมันร้อนกลางคืนมันเย็นตอนเช้าเย็นน้ำก็หยดเป็นไอ หลักก็มีเท่านี้แต่เดี๋ยวจะมีการครบวงจรก็คือเราต้องตัดแต่งกิ่งด้วย เดี๋ยวเราก็เอาไปฝังให้ดู แล้วคราวนี้ตามนโยบาย ของผู้ว่าด้วยของกรมด้วยของอะไรด้วยเราก็ปลูกผักไปด้วยปลูกผักไว้ตรงนี้ ปลูกผักพวกพริกมะเขืออะไรต่างๆ เราก็จะได้ประโยชน์หลายอย่าง อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วก็ ในส่วนที่มันมีหลายวิธีอยู่ก็มันมีอยู่แต่ว่าเราแนะนำอันที่มันง่ายดี นะ อันนี้จะถามไหมครับ
ฝังขวด
ฝังขวดเท่าไหร่เป็นคำถามที่ดีมาก ก็ฝังขวดลงไปเนี่ย เราเห็นน้ำซึมข้างบนไหมช่องบนสุด ช่องบนสุดนี้ก็ต้องฝังไว้เพราะว่าให้น้ำมันซึมออก อันนี้ก็โผล่ขึ้นมา สรุปแล้วมันก็โผล่ขึ้นมา เอาไว้หนึ่ง เอาไว้เติม สองเอาไว้สำหรับ เราเติมนี่ สองมันก็รับแดด ไว้สำหรับ เรียกว่ารับแดดให้มันเกิดความร้อนเกิดไอหยดมาอย่างนี้ มันก็ซึมอย่างเงี้ยแล้วที่แนะนำนี่ก็คือเราต้องป้องกันลูกน้ำยุงลายด้วย เราไม่ให้ลูกน้ำยุงลายไปไข่นะฮะอันนี้เรารอบคอบหมดละ งั้นเป็นวิธีการที่ดีและง่าย นะ <laughs> อย่างโดยเฉพาะอำเภอวังเหนือเนี่ย มันจะเป็นมีปัญหาเรื่องไข้เลือดออกใช่ไหมเราก็กันไม่ให้เรียบร้อยละ เอาวิธีเดียวก่อนนะมันความจริงมันศึกษามาหลายวิธีได้รับมอบหมายท่านเกษตรจังหวัด ก็ต้นคิดมาจากวังเหนือนี่แหละ วังเหนือเขาใช้วิธี สอบถามน้องแดงละ เขาผ่าข้างบนนี่ แล้วฝังไปในดิน แล้วผ่าไปบนนี่ มันก็อันตรายตรงที่ว่าเปิดฝาใช่ไหม ยุงลายอาจจะไปไข่ได้ เพราะว่าขวดนี่ อยู่ได้ 450 ปีนะขวดเนี่ย <laughs> ขวดพลาสติกเนี่ย <laughs> เนี่ย อายุมันยืนยาวมาก และอย่างโกโก้เมื่อกี้ที่มีคำถามว่า pH โกโก้ต้องการเท่าไหร่ ต้องการ 6.5 เกือบเป็นด่างอ่ะ เกือบเป็นกลางอ่ะ กลางมัน 7 ใช่ไหม โกโก้ไม่ต้องการกรดต้องการประมาณเป็นกลางกลาง pH นะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ไปสาธิตให้ดูก่อนก็ได้เนาะ ก่อนที่ท่านผู้ว่าจะมา หรือไง หรือจะรอพร้อมท่านเลย ลองไปดูก่อนก็ได้ อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราก็ แล้วก็ ในส่วนอุปกรณ์การใช้ที่ว่าเมื่อกี้ เราก็ใช้อุปกรณ์ก็คือมีสองอย่างที่แนะนำไม่ให้มีการยุ่งยากก็คือหนึ่งเข็ม เข็มวิธีการเก็บ เดี๋ยวแนะนำวิธีการเก็บเข็ม ไม่ให้มันปักมือ เอาใส่ขวดไว้ นี่สาธิตการเก็บเข็มให้ดูนะ นี่มีด้ายด้วย จะได้รู้ว่าเข็มมาจากเย็บด้าย <laughs> นะแล้วก็เก็บไว้ อันนี้มันช่วยในการ เข็มนี่ความจริงมันมีเข็มหลายอย่างนะเข็มฉีดยาก็ได้ เข็มฉีดยา ของหมออาคมก็ได้ เข็มฉีดยาง่าย แต่ว่าเข็มเย็บผ้าก็ได้ แต่ไม้เสียบไก่ไม่ดีเพราะมันปักไม่เข้า มันหน้าแดงลองแล้วทะลุหมด <laughs> อ้าวอันนี้คำถามมีอะไรไหม <laughs> เป็นคำถามที่ดีอีกว่าจะฝังเท่าไหร่ดีใช่ไหมแนะนำขั้นต้นเนี่ย แนะนำข้างต้นนี่สี่มุม สี่มุมก่อน แล้วสังเกตดูว่าความชื้นพอไหมถ้าไม่พอก็เพิ่ม ถ้ามันพอแล้วก็แค่เพียงพอต่อการยืดอายุให้พ้นฤดูกาล นี้ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มีคำถามต่อ คำถามจากที่เราไปทำมาเขาถามว่าใส่น้ำชีวภาพได้ไหมใส่น้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ไหมได้แต่รอให้พ้นหน้าร้อนนี่ก่อน เนาะเพราะว่ามันพ้นให้มันเอาอะไรเขาเรียกว่าให้มันมีชีวิตรอดปลอดภัย ช่วงดึงผลนี่ไปก่อน
เขาถามว่าห่างจากต้นเท่าไหร่
ห่างจากต้นทรงพุ่มเดี๋ยวจะไปแนะนำดู ทรงพุ่มมันขนาดไหนก็